ทุกคน เสื้อเลอะกาแฟนะคะ Tiny Beam Channel สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Tiny Beam Channel นะคะ แล้ววันนี้เราจะมาทำ Dalgona Coffee นะคะ หรือกาแฟฟองนมจากเกาหลีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง วัตถุดิบหลักของเราจะมีอยู่ 3 อย่างนะคะ ก็คือกาแฟนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำอุ่นนะคะ เพื่อเอามาละลายกาแฟนะคะ แล้วก็สิ่งจำเป็นนะคะ ตะกร้อมือนะคะ เพื่อใช้ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ หรือว่าเราจะใช้เป็นเครื่องตีก็ได้นะคะ เครื่องตีก็จะ save แรงได้กว่าอันนี้ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน เราก็จะใส่กาแฟลงไปนะคะ อัตราส่วน1:1นะคะ สีแล้วกันนะคะทุกคน โอเคค่ะ ใส่น้ำตาลเสร็จแล้ว แล้วก็น้ำอุ่นของเรานะคะ ก็4ช้อนเหมือนกันนะคะ ครั้งแรกนะคะทุกคนมันจะรอดหรือเปล่า โอเคค่ะ อันนี้เราจะใช้เป็นตะกร้อมือนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า จะเมื่อยแค่ไหนนะคะทุกคน โอเคค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เราจะมาคนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วนะคะ ทุกคนว่ามันจะออกมาเป็นยังไง มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ นี่คือครั้งแรกนะคะ มันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะคะ ทุกคน โอเค เขาบอกว่าตี 400 ครั้งนะคะ มันจะได้เป็นกาแฟฟองนมแล้วนะคะ ทุกคนช่วยนับด้วยนะ คน มันเหนื่อยมากเลยค่ะ เหงื่อแตก ตอนนี้ได้เท่านี้แล้วนะคะทุกคน มันใกล้แล้วใช่ไหม ทุกคน ปวดแขนมากค่ะ เฮ้ยเหมือนจะได้แล้วอะ เท่านี้แล้วนะคะตอนนี้ ต่อค่ะทุกคน ข้างซ้ายบ้างนะคะ ตอนนี้เป็นอย่างนี้แล้วนะคะ เฮ้ยทุกคนมันได้ด้วยอะ ทุกคน มันดีมากเลยอะ ต่อค่ะ อีกนิดนึงนะคะ ร้อนมากเลยค่ะทุกคน ต่อนะคะ ทุกคนมันได้แล้วนะคะ นุ่มมากค่ะทุกคน ให้ทุกคนดูนะคะมัน คนได้ที่แล้วนะ โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมนมกันนะคะโอเคค่ะต่อไปมาเทน้ำแข็งกัน แล้วก็ใส่นมนะคะทุกคน ใส่นมลงไป เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ใส่กาแฟฟองนะคะ นี่เราจะได้แบบนี้นะคะทุกคน ใส่อีกนิดนึงก็ได้มั้งเนาะ ประมาณนี้นะคะ จะพอดีแล้ว ใส่กาแฟฟองของเราลงไปเลยนะคะทุกคน โอ้ ทุกคนดูสิ ดูสิคะ โอ้ แบบนุ่มมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่มันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะ สำเร็จค่ะทุกคน สำเร็จแล้ว นี่ค่ะ คือหน้าตากาแฟฟองนมของเรา เย้ เดี๋ยวเรามาลองชิมกาแฟฟองนมกันแล้วนะคะ นุ่มมากทุกคน อร่อยมากค่ะ ลองทำกันดูได้นะคะทุกคน วัตถุดิบก็ไม่เยอะนะคะ แล้วก็ทำง่ายด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
With our lips locked, yeah, you got me begging, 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 please don't go. If I wake up tomorrow, will you still be here? I don't know. If you feel the way I do, if you leave, I'm